สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช่นเคยนะครับยินดีต้อนรับสู่ห้องนั่งเล่นของ Nerdtalker ครับอยู่กับผมเป็นต่ายครับ
แจ็คครับ
โอ๊ตครับ
วันนี้กลับมาในรูปแบบที่ไม่ปกตินิดนึง
รูปแบบรูปแบบใหม่
รูปเบือบใหม่
โอ้โทรศัพท์หล่น
รูปแบบใหม่ที่สนุกสนานตื่นเต้นและเร้าใจยิ่งกว่าเดิม
ยังไงซิ
<laughs> มันเป็นยังไงคุณแจ็ค
วันนี้เราอยู่กับรายการจัดอันดับครับ รายการใหม่ของเราเอง
nerdtalker Ranking ครับผมหรือเราย่อกับมันให้เรียกง่ายๆว่า NTR ฮะ
ปัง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 
เอ็นที
ปัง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 
อาร์ ปังปังปัง
ปัง
ก็เอาจริงๆมันก็สิบอันดับทั่วไปอะฮะแค่จะมา
เออ
จัดอันดับว่าอะไรมันแบบอะไรที่พวกเราชอบคือ based on พวกเรานะฮะ
ใช่ Based on nerdtalker
ตามความชอบของเราโดยทีมงานเราห้าคนเนี่ยจัดอันดับ
ตามความชอบของเรา คือคุณอาจจะไปลงพื้นที่ทำโพลสำรวจถามแฟนคลับในแฟนเพจต่างๆไม่ทำครับ
เออ
ไม่นั่งคุยกันในห้องนี่แหละ
เพราะว่า
แล้วก็เขียนเลย
เออ เสียงโหวตจากห้าคน
ใช่แล้ว
นะฮะนี่คือ Nerd Ranking ครับผมเรามาดูกันว่าวันนี้เราจัดอันดับอะไรคุณแจ็ค
หัวข้อเราคืออะไรวันนี้
มันเกิดจากว่าวันนี้เราเราเราก็มาทำเราก็มาอัดพอดแคสต์นี่แหละปกติ แล้วก็กลายว่าก็จะมีช่วงเบรกเนาะเราก็จะนั่ง
ครับ
ใช่
กินขนมแล้วก็ดูดูทีวีกันนะ
ใช่
เราก็จะ YouTube แน่นอนเนาะดู YouTube ขึ้นทีวี
เป็นโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ที่ผมเสียเวลากับมันไปเยอะที่สุด
เออ แล้วก็เฮ้ยดูอะไรดีวะดูช่องไหนดีดูช่องไหนดีเฮ้ยดู
อ่าใช่
cast เกมดิเฮ้ยหรือว่าฟังพอดแคสต์ช่องอื่นไหมอะไรเงี้ย
เออ อ่า
อ่า
หรือว่าจะดูคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าหลากหลายคอน
อ่า
จะมามาคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ก็จะหาหา
เทนต์ หลากหลาย topic
topic ที่มีจุดร่วมอ่ะ
เกิดเป็นไอเดียว่างั้นลองทำนี่ไหม
อ่า
ranking แนะนำ
เออ
คือผมไม่ได้สักแต่จะมาพูดให้ฟังแต่ผมเห็นคุณเป็น audience เป็นผู้ชมผู้ร่วมรับชม
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ blank เหมือนกับเราในการเข้า YouTube
อืม
เราจะมานำเสนอนะครับอ่า Channel YouTube สิบ Channel YouTube ที่คุณควรไปลองหาดูใน
คือก็
แนะนำแนะนำ
เวลานี้
เป็น
ให้ลองไปดูเลยเออ
ใช่ใช่เป็น
ใช่
เปิดใจ
channel ดังแล้วก็ที่เราดูนะเออ
อ่าเป็น Channel ที่พวกเราดูนะครับ
บางคนอาจจะเคยดูแล้วก็ไม่เคยดูเงี้ยเออ
ซึ่งแน่นอนว่าคอนเทนต์ใน Channel นี้ก็จะคลับคล้ายคลับคลายคอนเทนต์ที่เรา present ไปก็ไม่เป็นเพราะว่าเราเสพสื่อพวกนี้เยอะมาก
ใช่
เออ
เราจะไล่กันสิบอันดับนะโดยจะไล่จากอันดับสิบแล้วขึ้นไปถึงอันดับหนึ่งเลย
อ่าก็ตามคะแนนที่พวกเราโหวตกันเลย
อ่ะ
โอเคงั้นเริ่มเลยอันดับที่สิบครับใครครับ
อันดับสิบก็คือ
อันดับที่สิบนะครับผมคนนี้เอ่อผมคิดว่าคนที่ดู YouTube คนที่เสพ YouTube คอนเทนต์เกมไม่มีใครไม่รู้จักเขาเขาเป็นคนที่นำพาอ่าคอนเทนต์การ cast เกมไปสู่จุดสุดยอด
ใช่
อืม
ในวงการการ cast เกมแน่นอนทุกคนต้องรู้จักเขาครับ HRK ฮะ
อื ม
Hard Rocker หรือพี่เอกของเรานั่นเองที่เอามาไว้อันดับสิบไม่ใช่ว่าเขาคะแนนแย่สุดนะแต่เพราะเราพูดถึง Channel แล้ว Channel ชื่อเขาอ่ะเป็นชื่อแรกที่ขึ้นมาในหัว
อ่า
แล้วก็ list
อืม
ใช่
ไว้เลยแล้วก็ด้วยความที่พวกเราเอาจริงๆแล้วก็เล่นเกมไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
อ่าใช่เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็น
ใช่
Channel เกมแค่ไม่กี่ Channel ที่พวกเราดู
อย่างอย่างส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเล่นเกมน้อยแล้วก็
ถ้า
ใช่
channel ที่ตามเกมก็จะเป็นอีก channel หนึ่ง
อ่าถ้าจัดอันดับ Channel เกมเนี่ยพี่เอกเนี่ยหนึ่ง top สามแน่นอน
อ่า
ใช่
ของพวกเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างอย่างเวลาจัดอันดับเนี่ยเราก็จะคัด
นะฮะ
list มาเลยจริงๆมัน
เออ
อ่า
เกินสิบอยู่นะที่เรา list มาเนี่ยแล้ว
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะตัดตัดตัดด้วยการให้คะแนนแล้วก็เรียงลำดับใหม่
ก็พยายามเลือกหลายๆคอนเทนต์ซึ่งคอนเทนต์เกมเนี่ยคนนี้นอนมาเลย
ใช่
คือด้วยความว่าอยู่ในวงการมาแล้ว character ค่อนข้างชัดเจนชัดเจนแบบ
โอ้ชัดเจนครับ
ขำเนาะเสียงขำ
มากๆนะเออ
พี่เอกเป็นคนที่ไม่เปิดหน้า
อ่า
ไม่เหมือน nerdtalker ที่เริ่มเปิดหน้าหากินแล้วในตอนนี้
ใช่
เออ
ใช่
แต่เขาเป็นคนไม่เปิดหน้าแล้วก็แต่ว่าไปถึงจุดสูงสุดของวงการการ cast เกมได้สำหรับผมนะ
อื
Character เขาชัดเจน เขามีวิธีการนำเสนอ มีตารางงาน มีวินัยที่ดี คือเขาคือคนดีคนหนึ่งเลย
อืม
ก็คือเป็นแบบอย่างในการเป็น caster อะ
การ present ภาษา พี่เอกก็เก่งเหมือนกันในการเล่าเนื้อเรื่องเกมเนื้อเรื่องของเขาน่าสนใจปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกซีรีส์ Walking Dead อ่า
อา Detroit
Detroit Become Human ต่างๆเราเล่นเราดูได้อินขึ้น
อืม
ผมชอบเขาตรง Uncharted
อ่า
อาที่ผม
อืม
เราดูซีรีส์พวกนี้อินขึ้นก็เพราะพี่เอกทั้งนั้น
ดูบ่อยๆ อืม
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 ใช่
ปฏิเสธไม่ได้เลยก็เลยพี่เอกครับ HRK อันดับที่สิบครับผม
ไปต่อเลย
อันดับ
อันดับที่
อันดับที่
ที่เก้า
เก้า
เก้า
นั่นก็คืออะไรครับคุณแจ็ค
โอ เอส หรือว่า Online Station
Line Station
วู้
คือจะบอกงี้ว่า
ถามก่อนว่า
Online Station เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มจากมันเริ่มจากในช่องใน
เออ
ยู บี ซี อ่ะขอโทษเรียก
อา
ยู บี ซี แบบว่ามันคือช่อง G Square
True เอ อ
อา
เออแล้วมันจะมีรายการ Online Station มันเหมือนจะเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็
อืม
เออ ๆ
เริ่มกลายเป็นบริษัทนะที่บอกมันเป็นของ True แหละเออมันเป็นของ True
อ่าใช่ใช่ใช่มัน
ใช่
แล้วแล้ว
มันมันอยู่ใน
แล้วเมื่อก่อนใช่
ๆในเครือทรูไงเออ
เออ
เมื่อก่อนเครือ True เนี่ยที่ทำ ยู บี ซี เนี่ย True Vision เนี่ยมันก็จะมีเออช่องที่ชื่อว่า G Square อยู่ช่อง ยี่สิบหกตอนแรกช่องหกสิบ
ใช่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 
แล้วย้ายมาช่อง ยี่สิบหก
อา
แล้วก็เป็นช่องที่เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอย่างเดียว
อืม
อืม
เกมอย่างเดียวเลยแล้วในช่องก็จะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า จี เจ
อืม
เออก็จะเป็นพิธีกรที่ทำเกี่ยวกับเกมในนั้นก็คือบุกบุกเบิกแรกก็จะเป็นพี่โอ๊ตนั่นแหละหรือว่าเซียนออตโตะ
อืม
อ่าเซนออตโต
อ๋อ Sato
คือก็จะจะสิงอยู่ในช่องนั้นแล้วก็อยู่แทบทุกรายการเลยแล้วก็จะมีมีพวกตอนนั้นก็จะมียุคเฟื่องฟูของเกมออนไลน์ก็จะมีรายการแยกเว้ย
อา
อ
อ๋อ
แยกว่าเป็น่
า
รายการของรายการเกมยิงชื่อดังเกมนึง
อ่าเอฟ พีเอส
อา
เกม MOBA ชื่อดังเกมนึงแบบแยกแยกไปเลยแยกแยกแล้วแบบว่า
ต่างๆเออ คือทำเฉพาะแนวด้วยอะไรด้วย
ใช่แล้วก็จะมีรีวิวเกมจากประเภทออนไลน์คอนโซล
อืม
handheld แล้วแบบ
อา
คือผมเนี่ยเล่นเกมน้อยก็จริงแต่ผมมารู้จักเกมเยอะมากเว้ย
เออเสพเสพคอนเทนต์
จากการเสพเสพช่องนี้เว้ย
เออเสพคอนเทนต์
อา
หลังจากนั้นช่องนั้นปิดตัวลงใช่ไหมแล้วก็เริ่มเริ่มเป็น
เกมเยอะ เออ
เข้าสู่ยุคของยูทูบทีวีออนไลน์เออ
เรื่องของ YouTube อะไรเงี้ย เออ
เกิดมาเป็น
ผมก็ตามผมรู้จักช่อง โอ เอส จากเซียนออโต้เนี่ยคือผมตามเซียนออโต้เรื่อยๆไงตามมาปุ๊บเรียบร้อยก็จะมาเป็นของ
อ่า
โอ เอส Friday
อา
อ่า
เออขยี้แซดแล้ว
ผมชอบรายการขยี้ซีขยี้แซดเป็นส่วนตัว
อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Play Hard Talk อันนี้ถ้าถ้าถ้าจะ
อ่าเพฮาร์ทอล์ก
อืม
จริงจังเลยข้อมูลนะผมแนะนำอันนี้
อันนี้อันนี้ นีดนีดเลย
แล้วก็จะมีพวกอะไรคุยขิงๆที่เขาเป็น live stream ใช่ไหม่เออ
คุยขิง ๆ ใช
เออ
แล้วก็
ผมอะชอบ โอ เอส Friday มากกว่า
แต่ผมส่วนใหญ่ก็จะเป็น โอ เอส Friday
อ่า
ใช
ขยี้แซด Play
ใช่ใช่
่ ๆ
Hard Talk อย่างเงี้ยเออ
ก็แนะนำให้ไปดูเพราะว่าคอนเทนต์พวกนี้มันเข้มข้นจริงๆ
อัน
โอ เอส เขาทำงานจริงจังมาก
มันเป็นแบบว่าแหล่งรวมที่ไม่ใช่แค่เกมแล้วมันเป็น pop culture แล้ว
เออเป็น pop culture แล้ว
อืม
เขาไม่ได้รวมแค่เกมแล้วเป็น
ในเออหนัง
pop culture เออ
อ่าเกม
หนังเกม
อืม
การ์ตูนอย่างเงี้ย
การ์ตูน
อา
อาจจะ
ใช่
ใช่
ขาดแค่เพลงอย่างเงี้ยนึกออกว่าเออ
ใช่ แต่ว่าทุกอย่างเป็น pop culture หมดเลย
เป็น pop culture แล้วอ่ะเออ
ก็เลยไปเสพกันได้ครับ
ครับ
แนะนำ
ช่องต่อไปครับผม
อันดับที่แปด
อันดับที่แปด ว่าไงครับคุณไต่ครับ
โอ้โห อันดับนี้กลับมาอีกแล้วในรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานตื่นเต้นและเร้าใจยิ่งกว่าเดิม
เนี่ยเขาก็
เออกับไอ้โอ้ย
เขาก็จะมาด่าเรา เออ
พบกับพวกเรา For All Fun
For of Fun
อ่า อ้า อ้า
เป็นเหี้ยอะไรคุณแจ๊ค
เขาก็จะมาด่า
โหเหมือนชิบหาย
ผมอยากทำแบบนี้มานานแล้วเว้ย
เป็นการแต่ว่าเป็นการบอกว่าเราดูเขาเยอะจริงๆ
ผมอ่ะ โอ้เยอะมาก
เราดูเขาเยอะจริง
เอ่อไม่แปลกใจเลยที่ขึ้นมาถึงอันดับนี้
จริงๆอยากให้อันดับมันขึ้นไปมากกว่านี้ด้วยแต่ว่าด้วยความว่าในใน channel เราถ้าโหวตแล้วมันมีคนที่ก็ไม่ได้เสพอะในทีมงานเราก็ไม่ได้เสพไงเออ
ๆอ่าใช่
เออแต่ว่า
นี่คือดันสุดละ
เอออันนี้คือผมคุณแจ็คนี่ดันดัน
ส่วนตัวใช่ไหมเนี่ย
ดันสุดฤทธิ์
เป็นอันดับหนึ่งของอันดับหนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอ่อก็คืออ่าคุณแจ๊ดคุณมอสสองผู้ก่อตั้งเนาะ
อ่า
เออ
เออแล้วก็จะมันจะมีช่องแยกอีกแหละมีอ่า
ใช่
One for All อะไรก็
ใช่อะไรเงี้
อ่
ว่ากันไป
ยเออเขาก็
า
แต่ว่า
จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับโทคุหรือว่าหนังแปลงร่างอะ
โทคุ เขาคือโทคุซัตสึ
ทุก
ตัวพ่อเลยผมว่า
เซนไตก็ไรเดอร์เลยไหม
เออ
เออใช่
ใช่
เออ
เซนไตไรเดอร์อุลตร้าแมน
และเป็นด้วยการนำเสนอที่แบบว่า surreal แล้วแบบด้วยความว่า มันฮาแล้วก็แบบ
มันฮามันฮาถูกจริต
เอาโทษขอโทษอะคือมันทะลึ่งกับถูกจริตผมด้วยแหละเออ
มันถูกจริต
เออมัน
จริงๆ
เราเออ
ถูกจริตมันถูกจริตมัน
เออ
มันทะลึ่งจริงมันฉีกมันแบบนั่นแหละ
เออมันทะลึ่ง คือมันไม่น่าจะเข้ากับหนังแปลงร่างเด็กได้แต่แบบมันไปด้วยกันได้อะเออแล้วจากนั้นก็คือติดติดมาตลอดแล้วก็ดูทุกอัน
เออ ใช่ใช่ใช่มี ใช่ครับ
ใช
ถึงแม้ว่าคลิปจะแบบว่าจัดอันดับแล้วจัดอันดับอีกอะ
่
ก็วนๆเอาฉากเดิมๆ
จัดเรื่องเดิมๆมาเออ
เออ
มาเปิดวนๆแต่ว่า
ฉากนี้มีชื่ออะไรครับคุณไต่ครับ
เออ อมจนลืมครับผมอะไรประมาณนี้ฮะคือ
<laughs>
เออ
character ของ For Fun ซึ่งมันทำให้พวกเรา
มันชัดนะอืม
กดเข้าไปดูทุกครั้งที่คลิปอัพขึ้นมาใหม่
ใช่แล้ว
มาใหม่ก็ดูอ่ะเออสนุกนะ
เป็นเป็นเหมือนไอคอนของเราด้วยหลายครั้งที่ถ้าย้อนกลับไปดู อี พี เก่าก็จะมีการเปิดตัวประมาณเนี้ยของ
อ่า
ใช่
Nerdtalker อยู่บ้างก็คือ
แล้วถ้า
role model
มันเราได้เราได้มันซึมซับอ่ะเออ
มันซึมซับมันซึมซับเป็นอิทธิพลเลย
มันมันมันฝังไว้ในรากเหง้า
แล้วก็ถ้าเบื่อ ถ้าเบื่อถ้าคุณคิดว่าบอกว่าหนังแปลงร่างมันเป็นหนังเด็กๆอ่ะ
อืม
นี่รอดูช่องนี้
เอางี้ดูดูดูช่องนี้
แล้วมันจะกลายเป็นหนังผู้ใหญ่เลยเว้ย
มุมมองมันจะเปลี่ยนเป็นหนังผู้ใหญ่เว้ย
เออ
เออ
คอนเทนต์คือดีมากเขาเขานำเสนออะไรเด็กๆอ่ะออกมาได้ดูแบบว่าเข้ากับผู้ใหญ่มาก
เออ เออ จัดอันดับสีชมพู
ใช่จะ
ที่เด่นที่สุดในแก๊งเซนไตเอา
ใช่
จัดอันดับสีเหลือง
ว่าไป
อย่างเช่นคุณ
เออ
เออ
มอสคุณแจ้เนี่ยเออจะเดินไปกดน้ำแต่ว่ายังก่อน
รีวายภาพ
เออเป็นการนำเสนออะไรง่ายแต่ว่าแบบมันเข้าถึงได้แล้วก็มันฮานะเออ
อะไรอย่างนั้น สนุกมันสนุกมันเลียว
เออ
ดูแล้วมัน get feel อย่างเงี้ย
เออมันเรียวมันเรียวอ่ะจบกันไป
นี่คืออันดับที่แปด
ต่อไป อันดับเจ็ด
อ่ะ
ต่อมาอันดับที่เจ็ด
ไต่ขึ้นมา อันดับที่เจ็ดนี้คืออะไรครับ
เกี่ยวกับภาพยนตร์และอันนี้จะมาเกี่ยว
ใช่
คุณแจ็คครับ
กับภาพยนตร์เนาะ
Scoop Viewfinder
ครับ
อ่าพี่จีน
อันนี้คืออันนี้ก็ส่วนตัวนะผมก็ดันดันแล้วก็ชอบเพราะว่าอย่างเราเนี่ยเป็นคนที่เสพหนังอยู่แล้ว
พี่จีนสกู๊ปวิวไฟเดอร์ เราดู
เพราะ
อืม
หนัง
ฉะนั้น
พวกเราดูหนังก็ก็เยอะพอสมควรนะ
พอเสพหนังเนี่ยหนังซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็จะมีเราก็ต้องหาคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังใน
อืมอืม
YouTube เนี่ยเช่นรีวิวหนังให้คะแนนหรือ
ใช่ นี่
อ่า
ว่าเกรดของภาพยนตร์อะไรเงี้ยเออหรือว่าหนังใหม่จะเข้าแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่อ่า เออแนะนำก่อนดูทบทวนก่อนดู
เออ
สำหรับของ
สรุปเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้
พี่จีนแกเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนคุยหนังอ่ะ
ผม
จับผิด
เออ feel ผมเหมือนแกเหมือนเพื่อนคุยหนังอ่ะ
เออ คอนคอนเทนต์หนังพวกเนี้ยผมว่าช่องนี้ค่อนข้างครบ
ผม ใช่คือถ้าเทียบกับช่องอื่นแล้วคือช่องอื่นก็ดีแหละแต่ถ้าผมว่าถ้าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังแล้วมีคนถามว่าเฮ้ยดูช่องไหนเกี่ยวกับหนังดีวะ
เออ
ผม
เออ
ผมก็จะแนะนำ
จะตอบ
แบบไฟไฟเด
Viewfinder เนี่ยแหละ
Viewfinder
อร์ให้
เออ
ต้องมีพอดแคสต์ด้วยปะ
ใช่ผมมาฟังพอดแคสต์พี่จีนผ่าน
มีมีมี
ผ่านใน Spotify เว้ยคือคือก็ลงทั้ง
ใช่เขามีพอดแคสต์ใน Spotify ด้วย
YouTube และ Spotify แหละเออเขาจะมีพวกรายการ Major Movie Talk รายการ
อืม
อ่า
Scoop Viewfinder เออหนึ่งศูนย์หนึ่ง Viewfinder
อ่า
เขาเป็นคนที่ดูหนังเยอะมาก
Story Finder อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็รายการพวกคุยออกรถที่แนะนำอาหารเนี่ยเขาก็จะอยู่ในอยู่ใน Spotify แล้วเขาเป็นคนที่รู้เรื่องหนังเยอะมาก
เยอะมากแล้วดูหนังที่แบบแน่นมาก
เขา
แล้วเราไม่อวยนะพูดความจริง
ข้อมูลแน่นมาก อืม
ไม่อวยคือแบบว่าจริงคือจริงอ่ะแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบคุณรับเงินมาแล้วก็มารีวิวหนัง
ดีมาก อ่าใช่
เอ่อ
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
จับพงจับผิดอะไรอย่างนี้ก็ทำดีมาก
ดีก็บอกว่า ดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีคือถ้าเขาไม่ชอบเขาบอกเขาไม่ชอบอะไร
ก็บอกไม่ดี
ใช่ใช่ใช่
เงี้ยเออ
มันดีตรงนี้แหละมัน surreal
ซึ่ง มันมันค่อนข้างเรียวแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่า เขาเป็นคนที่มีความรู้มากผมชอบผมชอบเขาตรงนี้
ใช่ใช่เรื่องเรื่องประวัติศาสตร์เนาะเรื่องปีหนังเรื่องอะไร
ใช่
อ่าใช่ใช่
พวกนี้เขาแม่นมาก
ภาพภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์ลองไปฟังดูมันจะมีรายการของเขาชื่อว่า
เออ โหโคตรดี
ภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์หาฟังได้ทั้งในใน YouTube แล้วก็ Spotify
Spotify
Spotify ในอ่ะเป็นพอดแคสต์ด้วยเออ
เออ ใช่คือค่อนข้างดีเลยครบเลยก็เลยหลุดมาในอยู่ที่อันดับที่เจ็ดเลย
อ่าพูดถึงเรื่องสาระเนี่ยสมควรเลย
ใช่แล้ว
เอาหลุดไปอีกอันดับที่หก
ไล่ขึ้นมาอันดับที่หก
กลับมาเป็นเรื่องเกมอีกรอบหนึ่ง
เป็นช่องเกมอีกแล้วใครเอ่ย
อ่าเป็นเกมคอนเทนต์อีกคนหนึ่งอันนี้
อืม
ต้องพูดว่าเขาเขาดังมาค่อนข้างเขาไม่ได้เริ่มต้นจากเกมนะเขาเริ่มต้นจากคอนเทนต์นี่แหละ
ก็เป็นเป็นยุค เออ
อืม
เออแต่พอกลายมาเป็นยูทูบเบอร์เกมเมอร์แล้วเนี่ยเขาเปรี้ยงมากด้วยทักษะของเขา
อ่าฮะ
BRF ครับ
บริเฟอร์
เบริเฟอร์
เราเรียกเขาว่าเป็น caster ไม่ได้นะ
เขาไม่ใช่
เพราะพี่เบย์เป็นพี่เบย์เป็นคนเล่นเกมเฉยๆ
เขาบอกแล้วเขา
เออ
เออ
ไม่ใช่เกม caster เขาคือคนเล่นเกม
ใช่ก็คือคนเล่นเกมที่ทำคลิปลงยูทูบ
แบบว่าแค่เราพอใจจะดูเขาเล่นเกมอะเออ
เออ
อ่าจุดเด่นของเขาคือทักษะในการเล่นเกมของเขา
สิ่งที่ผมชอบเขาก็คือ skill ภาษาอังกฤษของเขา
โอ้
อ่าใช่
อ่าเวลตันมากคนนี้
ผมรู้สึกว่ามันโหดมันโหดและดูโดดเด่นกว่าช่องอื่น
เขาภาษาอังกฤษเขาเก่งมากครับ
ๆแบบว่าแปลเหมือนแบบ non-script อะพี่เข้าใจป่ะเออ
ใช่ใช่แล้วก็
ผมรู้สึกว่ายังไม่มีใครทำได้เท่าวิวเบเนเฟอร์
ใช่
เออ
นะ
ใช่รู้สึกว่าโอเคแปลภาษาในการเล่นเกมใครก็ทำได้แต่
เออ
ใช่
เบริเฟอร์สามารถใช้คำได้สละสลวยแล้วก็แปลภาษาในบริบทต่างๆได้ลงตัว คำบางคำอาจจะแปลว่าอย่างนี้แต่อยู่ในบริบทนี้มันคืออย่างนี้ซึ่งเบริเฟอร์หัวไวมากแล้วก็
เออ ใช่
แล้วก็ทำคอนเทนต์แปลภาษาแบบเนี้ย
คือเหมือนว่า คุณมาอ่านแล้วคุณก็พูดออกมาเลยเว้ยเออ
ได้ดีมากใช่ใช่ใช่คือเขาสามารถที่จะทาน transfer เนื้อเรื่องจากอังกฤษเป็นไทยได้เลยโดยที่ไม่ผ่านการเกลาคำเพราะเหมือนในหัวเขามีชุดคำศัพท์อยู่แล้ว
อ่า
บางทีอะผมเห็นสังเกตเขาเขาก็ไม่ได้อ่านตัวภาษาอังกฤษนะเขาก็พูดเป็นภาษาไทยออกมา
เออ เขาฟังเว้ยเขาฟังเขาฟัง
มันคือการได้ยินเว้ย
เลยเว้ยเออ
ซึ่ง
เออ
ซึ่งเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ความเก่งอย่างเดียวแต่มันคือประสบการณ์มันคือ
เออ
อ่าใช
ชั่วโมงบินเบ่ริเฟอร์เป็นคนที่มีประสบการณ์ด้านการใช้ภาษาสูงมาก
ใช่ใช่
ปกติเราดู cast เกมอะเขาจะอ่านซับภาษาอังกฤษอ่านอ่านแล้วก็พูดทวนภาษาอังกฤษแล้วเขาก็จะหยุดไปนิดนึงแล้วเขาให้แปลใช่ไหม
ก็เลยต้องบอกว่าคนเนี้ย โอเค
เบเนเฟอร์นี่ไม่จำเป็นต้อง
แล้วถ้าคุณแบบ
แม่งพูดภาษาไทยเลยอะ
มีซับอ่ะเออ
เออ
โอ้โหโหดมาก
อ่าซับไตเติลของเบริเฟอร์มีไว้เพื่อให้คนดูอ่านตาม
ใช่
เออเฉยๆในกรณีที่อยากจะฟังแต่
แล้ว
ใช่
เบเนี่ยใช้ฟังเอา
พอเราอ่านจบเสร็จปุ๊บอะรู้ตัวอีกทีเขาก็แปลให้เราเลยเว้ย
เออตับตาเบเนี่ยฟังเอาสุดยอดคนนี้คือสุดยอดอ่าอาจจะหยาบคายนิดนึงสำหรับใคร
อืม
ไม่อันนี้เนี่ยคือคือใช้คำว่าหยาบคายอะถ้าคุณยอมรับความหยาบคายนี้ได้อะ
ที่แบบ ใครที่แบบเป็นลูกเออเป็นแบบเด็กเด็กลูกเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ยก็เฝ้าเฝ้าดูนิดนึง
ในความหยาบคายเขามันไม่ได้หยาบคายแบบพร่ำเพรื่อนะเว้ย
อืม
เออมัน
ก็ตามอารมณ์เกมอ่ะ
มันก็เหมือนเราเล่น
ตามอารมณ์
เออตามอารมณ์เกม
เกมคนเดียวอะเออ
ใช่
ก็คือแนะนำอ่าเป็นเกมคอนเทนต์ที่เสพเกมเนื้อเรื่องได้ถึงใจมากคนนี้ต้องเป็นเกมเนื้อเรื่องเท่านั้นนะครับไปกันต่อครึ่งทาง
อืมใช่
อันดับที่ห้า
ก็แน่นอนเห็นพวกเราเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้กันอย่าง
โอ้โห
เออ
นี้เราก็ต้องเสพคอนเทนต์แบบนี้กันอยู่แล้ว
ใช่แล้ว
คอนเทนต์ตลก
เออ
buffet Channel
โอ้
อืม
สุดยอด buffet Channel ก่อตั้งจากบุคคลกี่คนนะ
ก็ผมไม่มั่นใจข้อมูลนะก็มีพี่เจแปน
เออ ที่เราเจอบ่อยๆนะ
ห้าคน
เออ
เจไปพี่หมูตั้งหมูเติ้ล
เติ้ล
เติ้ล
พี่ชิน
เอ่อพี่ชินใช่ตัวเล็กๆชื่ออะไรนะ
พี่บอล
เด็กมากรุงเทพอ่ะ
แล้วก็พี่สมัคร
เออ สมัคร
คือตอนแรกที่เห็นอะคือเห็นห้าคนหลัง
กลุ่มแก๊งเด็กมากรุงเทพหมดเลย
อ่ะ
จากนั้นก็เริ่มเห็นพี่แป๊บ
กลุ่มนี้
เข้ามา
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
คือตอนแรก first look อะผมเห็นห้าคน
ใช่เหมือนกัน
ใช่นี่คือ first look อ่าเล่นมุกคาเฟ่มุกล็อก
ใช่หลังจากนั้นก็เป็นพี่แป๊บด้วยตอนนี้ปัจจุบันมีพี่แป๊บ
เออ
ใช่
ตอนนี้เริ่มทำคอนเทนต์หลายคอนเทนต์แล้ว
เออ เออส่วนใหญ่จะตอนแรกจะเป็นแบบตลกตลก
เออ
อ่า
คาเฟ่เลยอะคือเขา present ตัวเองเป็นตลกคาเฟ่เลย
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเอาเอามุกตลกคาเฟ่มาโชว์มาเล่นในยุคนี้มากกว่าเงี้ย
เออ ใช่
เออ
ซึ่งมัน unique มากการที่จะเอามุกแบบนั้นมารีรีวายใหม่ยากมากเพราะว่ามันมุกมันเฉพาะยุคมากอะ
ใช่
ใช่
แต่ buffet ทำให้มัน
เอาจริงมุกตลกคาเฟ่เหมือนเล่นง่ายนะแต่เล่นให้ฮายาก
ใช่เพราะว่ามันเพราะว่ามันง่ายนั่นแหละ
อืม
มันมีเรื่องของจังหวะเรื่องอะไรไงเออ
มันยากมันยาก buffet ทำได้ดี
ไหนๆแล้ว คุณคุณชอบ ชอบใครกันบ้างใน buffet พร้อมกันไหม
โห
โอ้นี่สไตล์ buffet เลย
เออ
นับเลยนะ
พร้อมกัน
สาม
หนึ่ง นับยังไม่พร้อมกันเลย
อ่า หนึ่งถึงสามแจ็คนับ
เออ
อ่ะ
หนึ่งสองสามหมูเติ้ล
หมูเติ้ล
มึงอ่ะ
พี่แป๊บไง
อ๋อชอบพี่แป๊บอ๋อผมชอบหมูเติ้ล
เออ
หมูเติ้ลคือผมสายตลกหน้าตายหมูเติ้
เออ
เออ
ลเป็นคนตลกหน้าตาย
แล้วแบบนึกจริงยังยิงเลยอ่ะ
เออ
แล้วก็หัวไวหัวไวหัวใหญ่
ผมชอบ
หัวไว
ผมชอบ
สัสๆ
หัวไว
พี่แป๊บตรงเป็นตลกคำพูดอ่ะพูดไปเรื่อยอ่ะ
เลย อ่า เออพูดไปเรื่อย
ใช่
พูดไปเรื่อยแล้วก็แบบ
พูดไปเรื่อย
หนึ่งสองอเมริกา
คำพูด
เออฮะ
เออ คำพูดแกแบบ มันพูดไปเรื่อยเลยไม่ต้องต้องไปยิงมุกแบบว่าไม่ต้องเป็นมุกชุดอะแค่พูดก็ขำแล้วเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ ก็เลยชอบแกมากกว่า
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบห้าคนอ่ะผมเคยดูเขาอ่ะเขาจะมีความสามารถคนละนะ
ใช่
คนละด้าน
คนละด้านกันเว้ย
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็มารวมกันแบบคนนึงเก่งด้าน
ต้องบอกเออ
sound อีกด้านดนตรีอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่เก่ง
คนนึงเป็นกล้องอีกคนนึงเป็นเป็นเป็น
sound เก่งดนตรี
skill พิธีกรอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมารวม
เออ skill
produce เป็นผู้
กัน
พิธีกร
กำกับอะไรก็ว่าไปอืม
เออ ถือว่าเจ๋งมากเลยนะ
ตามนั้นตัวส่งตัวปูตัวยิงคนละตัว
แบบว่าลงตัวลงตัว
ใช
แม่น
ดูก็ไม่เบื่อนะก็
่
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
แนะนำ แนะนำพวกคลิปเออผมแนะนำมุกนี้เป็นมุกของผมรู้สึกว่าเป็น original บุฟเฟ่เลย
ยังไงสิ
มุกพี่น้องคนจีนสามคนอะ
อ๋อ
แม่งโคตรฮา
โลโต้โลโต้
โอ้
รถตู้อะแล้วแบบ <laughs> แล้วเอาพี่น้องคนจีนสามคนไปอยู่อะแล้วพี่เจแปนก็เล่นเป็นแบบเป็นเป็นคนเล็กแล้วเป็นตุ๊ดอะเออแล้วไอ้เติ้ลเนี่ยโมเติ้ลอะโมเติ้ลเออ
โลโต้ เออ สมัครสมัครเป็นคนเล็กสมัครเป็นคนเล็กเออ
แล้วโมเติ้ล
แต่เจแปนเล่นตุ๊ดนี่
เหมือนเนียน
โคตรดีไอ้
เจแปนเล่นตุ๊ดนี่นี่ผมเอาถ้าผมคิดแล้วนะ
เล่นแบบนึกว่าเป็นตุ๊ดจริงๆอะ
เออ
ผมเล่นเขาเล่นดี
เออ
ถ้าไม่เห็นแฟนพี่เขาคิดว่าพี่เขาเป็น
มาก
เออแล้วหมูเติ้ลพี่หมูเติ้ลก็แบบว่าเป็นอะไรนะเป็นเป็น
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นเหมือนเฮียเป็นพี่ใหญ่เออ
พี่พี่คนโตอ่ะเออเป็นเฮียแล้วแบบว่าพูดกันแบบคนจีนอ่ะโคตรหาย
เออ
มุกมุกคลาสสิกเลยแล้วก็อย่างนึงก็
เออเป็นตับตับ
ผม
ไอ้มุกรถแท็กซี่อ่ะโอ้โห
แนะนำรายการดันทุรัง
เออดันทุรังนี่เพลินจริง
เออ
ทำเป็นเออ
แต่โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาไปทำทำหกฉากแล้วปะ
อ่าใช่มี
ใช่ใช่มีไปโผล่หกฉากกันแล้วเออ
นะครับจางเป็นเป็นเหมือนแบบ
โผล่หกฉากโผล่ชิงร้อย
นักแสดงประจำไปละ
อ่า
เออโผล่ชิงร้อย
เออ
ชิงร้อยแก๊งเจแปนแก๊งพี่เจแปนไป
ใช่โดดไปละ
อืมตามนั้น
เออ ไป
นี่คืออันดับที่ห้า
นะครับ
ห้าของเรา
ครึ่งทาง ไปขึ้นไปสู่
อันดับที่สี่
top ห้าเนาะสี่อันดับอันดับ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อแบบมาแบบว่ามาแบบว่าไม่ไม่ไม่ตรงสายกับไม่ซ้ำเลย
ที่สี่ ผมออกตัวก่อนนะ
เออ
โผล่มาเลย
ช่องนี้ผมไม่ได้ดูแต่คะแนนโหวตทุกคนแม่งเต็ม
ไอเนี่ยแม่งไอเนี่ยแม่งหมดน้อยน้อย
เออ
เออ
สุดเลยที่เหลือให้เต็มหมดเลย
น้อยสุด ที่เหลือเต็มหมดช่องอะไร
สเต็ปกิ๊ก
สิบกิ๊ก Intro มา เออ
เออ
ผมผมชอบ
ดีมากช่องนี้
ผมชอบ
นะอันไหนซับอ่า describe หน่อยว่ามันเป็นยังไง
เป็นช่องเกี่ยวกับ ไอ ที แล้วก็ gadget
รีวิวมือถือ gadget ทุกอย่างเงี้ย
คือแนว ไอ ที เลยคือช่องช่องรีวิวมือถือมีเป็นร้อยอะ
แต่เอาจริงอ่ะ เออช่องรีวิวมือถือมีเป็นร้อยแต่หาช่องที่เหมือนนดุดมีแค่ช่องเดียว
อ่าโอเค จุดเด่น
ไม่ต้องนดุดเท่านั้นพี่นดุดพี่นดุดเท่านั้น
พี่นดุด พี่นดุดเท่านั้น
นดุดนะนดุดเท่านั้น
เราไม่ได้มองว่าคนอื่นไม่ดีนะ แต่ด้วยความที่เราอ่ะชอบพี่นดุดมาก character พี่นดุด
เออ character เขาแล้วก็การรีวิวเว้ย
จุดเด่นนะ
เออ
มันค่อนข้างชัดอ่ะแล้วเขาไม่ค่อยแบบว่าลีลาเข้าใจไหม
คือ อ่า มียูทูบเบอร์หลายคนสายทีที่พยายามรีวิวให้เป็นกลาง
เออ
แล้วก็รีวิวพูดจริงพูดตรงไปตรงมาว่าดีก็บอกไม่ดี
เออ
ไม่ดีบอกไม่ดี แต่พี่นดุดเป็นคนที่นำเสนอเรื่องที่มันไม่ดีออกมาแล้วมัน มันดูน่ารักอ่ะ
เขาก็พูดออกมาตรงๆอ่ะแต่ว่าแบบว่ามีเขาคนเดียวที่ทำได้แล้วมันดูดีอย่างเงี้ยเออ
เออ ใช่เราฟังแล้วเราเราฟังรู้สึกว่าเราฟังแล้วเราไม่ได้เกลียดแบรนด์นั้นไปเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
เออ
ก็เขาให้เหตุผล support ที่เป็น
ใช่ มันอันนั้นได้
โอเคนะผมว่าถ้าใครแบบว่าจะตัดสินใจซื้อมือถือรุ่นไหนเงี้ย
อืม
ผมว่าถ้าติดตามช่องเนี่ยไอ้ stepgeek เนี่ยณดุดพี่เขาณดุดเนี่ยเขาจะรีวิวค่อนข้างครบแล้วแบบว่าจะได้ความจริงอะ
ใช่ เอา เอา stepgeek ไปเป็นหนึ่งในเหตุผลในการซื้อโทรศัพท์ของคุณก็ได้อ่ะ
เออ
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็ไม่ได้ว่าไม่ได้บอกว่าเขาก็ไม่ได้รีวิวแต่ตัวท็อปเว้ยเขารีวิวแบบตัวแบบว่าตัวที่แบบคนมองข้ามอะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทก็รีวิวนะเว้ย
ก็ยังรีวิวเว้ยเออ
โทรศัพท์ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย เออ ก็นั่งรีวิว
ก็แบบเราก็เห็นเฮ้ยแม่งมีของแบบนี้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย
ชอบตรงนี้แหละชอบอะไรที่มันแบบเออ
เออ
เออ
เขาเรียกว่าจับทุกกลุ่มตลาด
ใช่
ใช่พี่ณดุดพี่ณดุด
เออ อย่างนั้นไปอ่ะเข้าสู่ top สาม
top three แล้วผมบอกเลยว่า top three เนี่ยคุณภาพดีทุกอัน
บอกเลยว่าตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเลย
เออ
รวมรวมเออ
มันคือช่องที่พนักงานห้าคนบอกกันว่าเนี่ยคือที่สุดของทุกคนแล้ว
ใช่มันคือที่สุด
คือแบบว่าสามไอ้สามช่องเนี่ยคือยกเต็มหมด
เออ
ทุกคอนเทนต์คือเนี่ยเรารวมคอนเทนต์มาเลยสามคอนเทนต์
เออ
ใช่
เอออ่ะอันดับที่สามไป
กลับมาสู่ช่องเกมอีกรอบนึง
ขอแล้วก็สู่เออ
ช่องเกมผมขอโทษนะแต่ผมไม่ได้บอกเขาเป็นช่องเกมที่ดีที่สุดนะเขาช่องคือช่อง
เออ เออ
YouTube ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
เออ
เออ
เพราะว่าช่องเนี้ยมีพระเจ้า
เออ
อยู่กับ opz tv
ทีวี พระเจ้าซีดกับพระซีด
พระเจ้าซีดกับพระเจ้าบูม
ก็พี่บูมกับพี่พี
แล้วก็
อ่า
ล่าสุดมี General Bay มาเป็นซอส
เออ จริงๆแล้วก็จะจริงๆก็อยากจะรวมกับพี่พี่เจมส์สกิททีวีด้วยเออ
อ่ะพี่เจมส์คิดแต่ว่าอันนั้น
แต่ว่า ต้องแยกออกว่ะต้องแยก
แต่ว่าต้องแยกออกเพราะว่า
ต้องแยก เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดหมายถึงว่าเขาไม่ได้
ใช่
featuring กันทุกคลิปอะไรเงี้ย
ถ้าเราจะเลือกดูอ่ะผมก็ผมก็จะเลือกดู
เออ
opz นี่แหละ
ถ้ามีสกิดกับโอพิเซขึ้นมา
อ่า กูคิด โอ พี แซด
ก็จิ้มโอพิเซก่อน
ไม่ต้องคิด
เออ
เออ
สกิดอาจจะแบบเกมเนื้อเรื่อง part ที่สาม โอ พี แซด ก็แบบกูจะระเบิดไอเวนผมว่าจะคลิก
อ่า
เออ
โอ พี แซด เว้ย
<laughs> อุ้ม
โอพิเซแทบจะเป็นคนที่ให้
เออ
inspire กับช่องเราระดับนึงเลยนะ
โคตร inspire
จำ จำตอนที่เราบอกได้ไหมว่า
เออ
HRK เด่นเรื่องอะไร BRF เด่นเรื่องอะไร
เออ
เออ
อ่า HRK เด่นเรื่อง character
อ่า
เด่นเรื่องการทำเกมให้อินเน้นอารมณ์
อ่า
BRF เน้นเนื้อเรื่องใช่ป่ะคอนเทนต์การแปลภาษา
เนื้อเรื่องจัดๆเออ
opz ฉีกทุกกฎครับ opz เล่นอ่า Roblox เออเล่น
เออ
Minecraft อย่างเงี้ย
จี ที เอ Roleplay
เล่น เออ จี ที เอ Roleplay คือมันเป็นเกม
Roleplay ที่ไม่ roleplay ไอ้เหี้ย
มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้เว้ยแต่คือคือความฉีกกฎทุกอย่างของ โอ พี แซด อะ
เออ
เออ
มันคือมันคือตัวตนของเขาที่สุดแล้วซึ่งผมชอบมาก
แล้วอย่างอย่างเช่นแบบว่า
character เขาชัดเจน
ไอ้คุณเราก็ทำ YouTube มานานแล้วเราก็จะรู้สูตรสำเร็จว่าปกต้องแบบนี้
อืม
อืม
คลิปต้องประมาณนี้
อ่าเราจะรู้อัลกอริทึม
ต้องปล่อยเท่านี้เออปุ๊บปุ๊บ
อัลกอริทึม YouTube
มันจะมีกฎมันพูดง่ายๆมันก็จะมีตำรายูทูบเบอร์แหละที่เดี๋ยวหลายๆคนก็
อ่ะใช่
เราเชื่อว่าทุกคนอ่ะมีตำรา
เขียนออกมา
อ่าชื่อคลิปต้องมี
เล่มหนึ่งที่ตำรา YouTube อ่ะ
keyword
เออ
เออ
เอ่อต้องมีอัลกอริทึมในการลงต่อเนื่องการลงตามวันเวลาหรือว่าเอ่อปกคลิปต้องดู
เออ
ใช่
แล้วน่าดูเข้าใจชื่อคลิปต้องทำให้เราสามารถอ่านเข้าใจได้
อ่า ใช่
แต่ผมอะมองวงการ YouTube เปลี่ยนไปเนื่องจากผม
ผมบอกเลยนะเว้ย
ดูช่องเนี้ย
คุณเปิด channel โอ พี ซี อ่ะคุณเดาไม่ถูกว่าไอ้คลิปเนี้ยเนี่ยเกมอะไร
แม่งฉีกทุกกฎ
เออ
หรือทำอะไรไม่มีไม่มีเออ
ที่ว่ามา ฉีกหมด แล้วประสบความสำเร็จมากๆเลย
มากๆซึ่ง
เคยดูคลิปที่เป็นปก จี ที เอ เข้าไปแม่งเป็น พับจี เมื่อไหร่เออ
เออ แล้วพวกมันก็หัวเราะถูกใจที่ดักพวกกูได้กันหมดทุกคน
เออ
อะไรนะคลิปเอ่ออะไรนะเอ่อ
อันไหน
พับจี แล้วก็เข้ามาเอ้ยคลิป จี ที เอปุ๊บปรากฏว่าเปิดเข้ามาก็เป็น
เออ เป็น จี ที เอ ไปแม่งประมาณหนึ่งวิอ่ะ
เออ
เออ
แล้วมันก็สวิตช์เป็น พับจี
คิดยังไงกับพวกเด็กพวกนี้มันคงจะใจสลาย
ปึ้ง
เ
ได้ดูเลยนะ
เออ
ออ
ผมชอบมากเลยผมชอบทั้ง character ตัวพี่บูมนะแล้วก็เออพี่พี
เอ อ
ด้วยความว่าผมดูแล้วผม get feel ไม่ใช่ดิทั้ง get feel แล้วก็ get มุกที่เขาคุยกันนะอย่างเช่นพี่บูกับพี่พีเขาจะคุยกันเป็นแบบ
เขาเนิร์ดมากเลยสองคนเนี้ย
มันจะเป็นมุกมุกเนิร์ดมุกมุกอนิ
ค่อนข้างเนิร์ดนะเว้ยเออ
เนิร์ด
เมะแล้ว
มุก
มากๆ
แบบว่า
การ์ตูนเนี้ย
แล้วก็ว่ากูแม่ง get แล้วกูขำแบบทุกมุกยังไม่มีมุกไหนที่แบบกูยังไม่พลาดเลยนะ
เออเร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีกอะไรเงี้ย
เออเร็วขึ้นอีก
เออ
เออ
พี่
Starburst Stream อย่างเงี้ย
มึงดูดาบกูดิว่านี่ก็ซีนีมา
หรือ
เออ
อะไรพวกนั้นอ่ะ
หรือว่าแบบ พี่จะปกป้องเนสโกจังเองเพลงขึ้นแล้วกูแบบอะไร
เออ
<laughs>
เงี้ยเออ
ใส่ภาพซ้อนทุกอย่างมันมันมันเนิร์ดมันเนิร์ดมากๆแล้วมันเป็นตัวเขามากๆเออซึ่งเราเคารพความเนิร์ดของเขาตรงนี้มากๆมัน
ใช่ใช่
มันก็เลยแบบว่ามันก็เลยแบบว่ามันเข้าถึงง่าย
เป็นตัวเองหนักมาก ใช่ใช่
ใช่
เออ
ใช่
ผมว่าไม่ค่อยเปิดใจช่อง cast เกมนะมีช่องนี้แหละที่ผมแบบว่า
ที่นั่งนั่งดูอะเออ
ผมยกเต็มอ่ะผมยกให้เต็มอ่ะ
คนนี้คนนี้ the best จริง the best จริงๆ
ก็แนะนำให้ไปดู
โอพีแซดที
รับรอง
วี
ต่อมาเลย
ไปช่องที่สอง
อันดับที่สอง
ต้องเกริ่นก่อนว่าอันดับที่สองเนี่ย
เออโ
เหมือ
เป็นช่องที่
ห
น
ให้ inspire เหมือนกัน
เอางี้ เราน่าจะทุกคนนะเคยร่วมเฟรมกับคนใน channel นี้
ใช่โอ้เป็นความภูมิใจแต่
เออใช่
เป็นความภูมิใจผมนะผมไปขุด
คนในช่องหนึ่งหนึ่งคน
Facebook ผมนะผมน่าจะเจอ
แปะเลยไหมล่ะ
เออ
เขินหน้ามันตอนม
แปะรูปไหมเดี๋ยว
สี่มั้ง
เดี๋ยวเบอร์เบอร์หน้าเบอร์
มัธยมอ่ะเออ
เออเออ
เออ
มัธยม
เออ
แล้วก็เป็น inspire แล้วก็ใช้คำว่าใช้คำว่าโตมากับบุคคลเหล่าเนี้ย
จริงๆ
ใช้คำว่าโตมากับบุคคลเหล่านี้เลยนะ
เห็นมาตั้งแต่ที่ยังไม่มีอะไรดีวะ
เห็นตั้งแต่เขาไม่มีอะไรแล้วเขาเริ่มทำอ่ะ
เออ จนเป็น production
เออ
จนแบบเติบโตจนถึงจุดสูงสุด
จน จนอิ่มตัวแล้วจนแยกกันทำแล้วอ่ะ
จนอิ่มตัวจนแยกแล้วเราก็ยังตามต่อ
เออ
มันก็คือ
chaisoro ในปัจจุบัน
หรือ
fedfeboybrand
เออ
เอาจริงมันแยกได้นะแยกมันแยกกันได้เลยเพราะมันคนมันคนละคอนเทนต์กันแหละ
อยากได้อยากได้
ใช่
แต่ว่าเราแยกกันไม่ได้จริงอะ
เอ่อ
ด้วยบุคคลว่ะ
เออด้วยบุคคลมากกว่า
ด้วยตัวบุคคล
เออด้วยตัวบุคคลนะเออแล้วก็
เราก็ยังยังเราก็ยังรู้ว่าเอออ่าตั้มพี่ตั้มเอ่อ
อ่ะพี่ตั้มทำรถ
พี่หอพี่ก๊อฟไปถ่าย
อ่าทำเกมอะไรเงี้ย
เออ
รูปพี่เบียร์ทุกคนคือเฟสเฟ่ในในในความคิดเราหมด
เออ
ใช่
เออเราเราก็ยังถ้าเราเจอพี่ตั้มเราเจอพี่เจเด็ดเราก็ยังเรียกเขาว่าตั้มเฟสเฟ่เจเด็ดเฟสเฟ่
เอาโทษทีนะ
เออ
พี่ต้ากับพี่ยัดอะทุกวันนี้กูยังไม่เรียก chaisoro กูก็ยังเรียกติด
เออกูเรียกตั้มเฟส
ก็เป็นเฟเฟ่
เฟดเฟ่ต้าเฟ
เฟ่เฟส
เออ
ดเฟ่อะไรอย่างเงี้ยเออ
เฟ่ ซึ่งอ่าเราโตมากับพวกเขาจริงๆเราดูพวกเขามาตั้งแต่เป่า
อาเฟดยีนแบบเร่งด่วนอะ
เป่าขี้หมา
เออ
กินของเผ็ดอย่างเงี้ยเออ
ไอ เออ
ล้อมวงแล้วก็ให้ให้ให้พลุมันระเบิดอย่างเงี้ย
อ่าจนเขาแบบ
เอาเพนบอลยิงกันอะไรเงี้ยเออ
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรวะ เปลี่ยน channel ไปทำ LINE ที วี เราก็ตามไปดูใน LINE
เออ
เออ
ทีวี
คิดดูอะปกติอะการ
ยุคที่ LINE ที วี ไม่ดังอ่ะเพิ่งมาใหม่ๆอ่ะ
เออ
การโหลด LINE ที วี มามันจู้จี้จุกจิก
เออ เราไม่ทำไม่ทำอยู่แล้วซีรีส์ก็ไม่ดูแต่ว่า
กูตามไปดูอะไอ้เฟสเฟ่ทัวร์กี่ซีซั่นอะ
เออ
เออดูครบทุกตอนนะเสยัตดูหมด
ดูทุกตอน
จนเขาย้ายกลับมาทำนี่ก็ย้ายกลับมาดูต่อ
เสยัดอะเออ
รายการรายการแยกต่างๆที่ไม่ใช่ของเฟสเฟ่อะพวกเราก็ไป
ดูหมด
เออ
ตามไปไอศครีมอย่างเงี้ยตามไปดูหมด
ดูหมดเออไอศครีม
โอ้ไอศครีมอย่างเงี้ยเออพี่เอสุพัชรา
เออ
อ่าพี่โจ๊กโจ๊กเออ
สายกับพี่โจ๊กเงี้ย จริงๆมันต้องบวกพี่โจ๊กเลยนะเว้ยเฟสเฟ่ต้องบวกพี่โจ๊ก
โอ้ถ้าจะให้บวกนะต้องบวกเยอะเลยแรปเอกด้วย
เออบวกพี่โจ๊ก
เออ
เออ
บวกแล้วเอ๋เงี้ยคือเป็นพวงเลยนะ
หลายหลายคนน่ะ
ใช่แต่ว่านี่คือ category หลักไงคือเฟสเฟ่
ใช่
ใช่คือแบบโมเดลเขาเริ่มจากไหนโมเดล Jackass อ่ะ
เฟสเฟ่ chaisoro เออ
เออโมเดลจากแอดซึ่งเขาทำนี่ว่าเขาเขาเขาเริ่มจากตรงนั้นจริงแต่ว่าเขางอกออกมาเป็นตัวของตัวเองแล้วเขาไม่ได้
เออ ใช่ ใช่
based on Jackass แล้วทุกอย่างมันคือมันคือความเฟสเฟ่อะ
อ่า พอเป็น chaisoro ก็จะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่ง
เออ
อีกอีกคอนเทนต์หนึ่งก็ก็ยังสนุกอยู่อ่ะก็ด้วยความว่าเป็นพี่ตาพี่ยัด
โหดมันหา
เออ
การคิดคอนเทนต์อะไรก็พอเขาถึงจุดอิ่มตัวแต่ละคนไปทำสิ่งที่ชอบ
อ่า
พี่ตาพี่ยัดก็ยังคงกอดคอกันมาทำเดินสายยูทูบเบอร์ต่อกลาย
เออ
ทำ chaisoro
มาเป็นช่อ chaisoro เนาะ ช่องนี้ก็ยังคงต้องมีความมีความ soft ลงมาหน่อยนึง
ผมว่าความเจ๋งคือพี่ยัดกับพี่ต้าแม่งมองคนขาดอะรู้ว่าเอาใครมาอยู่ในเฟรม
อืม
เขาเขาเรียกว่ารู้จัก
แล้วให้เล่นอะไรได้อะ
รู้จัก character เลยอ่ะเออสามารถที่จะแบบจำแนก
เออ
character บุคคลได้ชัดเจนปั้นเป็น
ก็ปั้นน้องตามาได้
เออรู้ว่าแบบคนคนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วควรจะทำอะไรแล้วควรจะเล่นอะไรต่อเงี้ย
เออ เออ ปั้นดีแล้วก็ พี่ตาสมองเพชรมากต้องยอมรับจริงๆว่าเขาสมองเพชร
อืม
อืม
มากๆเขาเป็นบุคลากรทรงคุณภาพ
ต้องให้เครดิตพี่ยัดด้วยเพราะว่ามีรายการที่พี่ต้าบอกว่าจริงๆคนที่คิดคอนเทนต์ส่วนใหญ่อะเป็นพี่ยัดว่าจะทำอะไร
อืม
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 แล้วพี่ต้าแค่มานั่งแบบร่วมหัวด้วยแล้วก็
เออมาตบ
อืม
เกาๆมาตบๆให้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนำเสนอออกมาเฉย
มาตบคอนเทนต์เออแล้วพี่ก็คือ character ชัดเจนมาก
อืม
มันมีอันหนึ่งเว้ยที่ผมอยากจะแบบว่าอันนี้พูดละออกเลยนะ
อ่าพูดเลยพูดเลย
เออ
จำวันที่เราเริ่มทำพอดแคสต์ได้ไหม
อืม
อ่า
อ่าวันนั้นเนี่ยคือพวกเราเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเว้ยแล้วก็คุยกัน
วันแรก
อ่า
ว่าจะทำพอดแคสต์เว้ยแต่ว่าพวกผมอ่ะเคยเป็นมนุษย์โปรเจกต์มาก่อนเว้ย
มันโปรเจกต์ก็คือว่า
เออ
คือแบบเว่นเวอร์ไปเลยเฮ้ยถ้าเราทำอย่างนั้นแม่งเป็นอย่างนั้นทำอย่าง
สิ่งที่แบบ เออ
มีอยู่ประมาณเกือบร้อยโปรเจกต์แล้วมั้ง
นี้แม่งเป็นอย่างนี้ว่ะเออ แล้ว
เราทำแบบนี้ดี
เออ
ผมเออ
กว่าแล้วก็ไม่แล้วก็ดอง
เออ
อืม
แล้วผมอ่ะเคยดูพี่ต้าให้สัมภาษณ์เว้ยในรายการหนึ่งเขาบอกว่า พี่ต้าพูดว่าพูดสั้นๆว่าคิดอะไรได้ให้ทำแล้วมึงทำเลยไม่ต้องรอ
เออ
ทำเลยไม่งั้นเดี๋ยวมีคนอื่นแย่งทำ วันนั้นผมก็เลยพูดคำนี้ออกมาแบบพูดโดยไม่รู้ตัวเพราะมันจำได้ไง
อืม
เออ
หลังจากนั้นคือกินข้าวเสร็จเช็คบิลอ่ะก็ไปอัดพอดแคสต์ตอนแรกเลยเว้ยแล้วก็ทำมาจนถึงวันนี้
ตอนที่ศูนย์เลยเออ
ใช่
คือจริงๆนะพูดเลยว่าได้คำพูดนั้น
Nerdtalker เกิดขึ้นเพราะ เฟเฟ่นี่แหละ
ได้คำคือมันเราโตมากับเขาจริงๆอ่ะ
เออ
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 ด้วย character ด้วยทุกอย่าง ด้วยคำพูด ทุกอย่างอ่ะ
ใช่
เออ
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 ได้คำพูดนี้เลยนะ
ทุกอย่างอ่ะ
ฝากถึง
เรา
chaisoro กันว่าได้เห็นคลิปนี้ก็เอาพวกเราไปออกได้
<laughs> เอาตัวไปออกเถอะ
จะดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เออเอาออกเถอะ
ครับ เออไอ้ผมผมผม
แต่มึงต้องทาสีนะ ไปเวลามึงต้องทาสีนะ
<laughs>
แจ้งผ้าทาสีนะเว้ย
เว้ย
เออ
แต่ผมเคารพรักจริง ๆ เป็นช่องที่ทำให้พวกเราพวกเราโตมาเป็นแบบเนี้ย คือคือ
เออใช่
ใช่
ดีนะเว้ย พี่แอดด้วยอีกคนหนึ่ง
โอ้พี่แอะ
ก็ภูมิใจนะเว้ยภูมิใจที่ว่าโตมาเป็นคนแบบนี้ไอ้เหี้ย
เออ สมัยสมัย
อารามีอะ
สมัยเป็นพี่แอดพี่แอดเรามีใช่
ยุคอารามีอะ
เออ
แอดชาติชกาศเนาะแอดเรามีตรงนี้เป็นเป็นอะไรไปแล้วนะ
อืม เป็นทูรี่
เออทรูลี่
ทู
อ่า
เออไปแล้ว
รี่
ก็ครับ
ทั้งหมดนี้ก็ถึงอันดับที่สองแล้ว
อ่า
อันดับสุดท้ายคืออันดับที่หนึ่งที่อยู่บนยอดพีระมิดเหนือทุกสรรพสิ่ง
ถึงสุดยอดอันดับที่หนึ่ง อยู่บนยอดเอเวอเรสต์
ไอ ช่องเนี้ยผมพูดจริง ๆ นะ มัน มันไม่ได้ใหญ่เทียบเท่า
มันดีเกินเออ
production ของ chaisoro หรือเฟสเฟ่หรอก
เออ
แต่แม่งเป็นช่องที่น่าจดจำแล้วผมมั่นใจว่ามันจะต้องน่าจดจำ
คือคนเหล่าเนี้ยใช้คำว่าเก่งก็ไม่เชิงแต่มีพรสวรรค์ดีกว่า
ทุกคนทุกคนเจ๋งในเรื่อง
เออเรียกว่าพรสวรรค์จะดีกว่า เพราะเขาเขา
ในทุกเรื่องของตัวเองอะเออ
เออเขานำเสนอเขามีการคิดคอนเทนต์อะไรที่มันแบบสุดยอด
เออ
เออ
แล้วก็แบบว่า
แล้วก็
เพิ่งทำได้ไม่นานแล้วแบบว่า
โอ๊ยเขาบอกผมว่าเติบโตเร็วนะ
เขาเหมือน
เออ
เอาจริงเขาเป็น เป็นเพชรในตม รอวันเฉิดฉาย
ผมว่าผมพูดมาขนาดเนี้ย
อืม
แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเพชรเนี่ยแสงกำลังทะลุตมขึ้นมา
คนดูต้องต้องอยากรู้แล้วล่ะ
นี่ขนาดยังไม่จีระไน
เออ
หงอคงกำลังจะกำเนิด จากนี้ไปอีกหนึ่งหมื่นปี
อ่า
พวกเจ้าจะไม่วันลืมชื่อข้า
เออ
เออ
อันดับที่หนึ่งคือ
ทอล์กเกอร์
Nerdtalker